สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ปีใหม่นะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนเทพรักษ์ค่ะ วันนี้นะคะปีใหม่จะพาลูกค้ามานำชม รถรุ่น Revo สี่ ประตูนะคะ Z Edition สองจุดสี่ มิดเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ ตัวนี้เป็นตัวมิดค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเลย ถ้าเกียร์ออโต้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าหมื่น ค่ะ แล้วก็ถ้าสีขาวนะคะ จะราคาลดลงอีก เจ็ดพัน ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปีใหม่จะพานำชมนะคะ ตัวไฟหน้าของเรานะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับการเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ ก็เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นสีตรงนี้เป็นสีดำโดดเด่นขึ้นมา ก็ทำให้ดูหน้าหล่อขึ้นนะคะ ตัวนี้ เป็นตัวมิดแต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ไม่เป็นไรลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวปีใหม่แถมของแท้ให้เลยค่ะ เป็นไฟตัดหมอกของแท้ของ Toyota นะคะ รับประกัน สาม ปี เอ่อ สามปีแสนกิโลค่ะ แต่ตัวรถของเราเนี่ยรับประกัน ห้า ปีแสนห้ากิโลฟรีค่าแรงเช็คระยะ สิบเอ็ด ครั้งเลยนะคะ แล้วก็ ด้านข้างของเรานะคะ เดี๋ยวปีใหม่จะพาไปดูล้อนะคะ ค่ะ ตัว ล้อนะคะ ล้อแม็กของเรานะคะล้ออัลลอยตัวนี้เป็นสีรมดำนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็โละตรงนี้ก็กระจกนะคะ ลูกค้าตัวกระจกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมเข้ากับตัวรถด้วยค่ะ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยค่ะ ด้านคนขับป้องกันการหนีบนะคะ แล้วก็ที่จับ ตัว ที่จับประตูก็เป็นสีโครเมียมนะคะค่ะ เดี๋ยวปีใหม่จะพาไปดูไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ ไฟเบรกของเรานะคะ จะเป็นคล้ายๆเลขสามตรงนี้ค่ะ พอเหยียบเบรกแล้วก็ไฟเบรกจะขึ้นชัดเจนแน่นอน ป้องกันการชนจากด้านหลังได้เลยค่ะ แล้วก็กระบะของเราข้างหลังตรงนี้นะคะ ที่เปิดกระบะก็จะเป็นสี สีโครเมียมเหมือนกันค่ะ ไฟเบรกก็คือชัดเจน ข้างหลังก็คือสามารถเก็บของได้ เยอะเลยทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ สี่ประตูตัวนี้ก็คือสามารถเอาไปแต่งหล่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวปีใหม่จะพาชมด้านในนะคะ ค่ะ อ่านี่ค่ะ อันนี้พวงมาลัยนะคะ ตัวมิดเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยที่มีเอ่อค่อนข้างมีปุ่มกดเยอะแล้วนะคะ ก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโหมดที่ปรับเสียงได้นะคะ หรือว่าจะเป็นลูกเล่นที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็มีเอ่อตรงตรงใกล้ๆที่วางก็จะเป็นปุ่มมีปุ่ม Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode แล้วนะคะค่ะ แล้วก็เกียร์เป็นแบบหก สปีดนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอของเราก็จะเป็นเอ่อหน้าจอสัมผัส แปด นิ้วนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ค่ะ แอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะ เป็นเบาะผ้า แต่ถ้าถ้าลูกค้าต้องการเบาะหนังเดี๋ยวปีใหม่จัดให้นะคะ ยังไงลูกค้าลองเอ่อทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยประมาณ สาม ลูกนะคะ แล้วก็กระจกนะคะเอ่อที่ปรับกระจกก็เป็นแบบออโต้นะคะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่ให้ดูข้างหลังนะคะลำโพงตัวนี้จะมี สี่ ตัวนะคะนี่ค่ะ ข้างหลังก็พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ สามารถเข้าออกได้สบายสะดวกสบายค่ะ โอเค แคมเปญนะคะตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำแคมเปญในช่วงหน้าหนาวต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าที่ต้องการดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะมีกลุ่มลูกค้าอยู่ สอง กลุ่มค่ะ Buy More Buy Easy ก็คือลูกค้าที่มีรถครอบครองรถเกิน สอง ปีขึ้นไปนะคะ สามารถดาวศูนย์ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลูกค้าที่ทำบริษัทนะคะ ได้สลิปเงินเดือน โดยผ่านการโอนเข้าบัญชีนะคะ ก็มีสลิปเงินเดือนปกติ หรือมีหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ เกิน สอง ปีก็คือสามารถดาวศูนย์ได้ หรือว่าลูกค้าทั่วไปที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการ หรือว่าอาชีพอื่นก็สามารถออกรถได้ง่ายๆเช่นกันนะคะ เพียงแค่ทักมาสอบถามเริ่มต้นดาวก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมดเลยค่ะ หรือว่าตอนนี้ สี่ ประตูเราก็ยังมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในระยะผ่อนแค่ สี่สิบแปด งวดรถหรือของแถมเราก็มีไม่อั้นนะคะ เพียงแค่ลูกค้าทักมาถามปีใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปีใหม่จะทิ้ง ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ Subscribe ให้ปีใหม่ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ